ครับก็ วันนี้ก็ ลองจัด shelf เป็นของใหม่เข้ามาเพิ่มด้วย จะได้รู้ลูกค้าเข้ามาก็จะได้เห็นเลยว่าหัวเชื้อ additive ต่างๆในร้านเรามีอะไรบ้าง จะมีตั้งแต่มอเตอร์ไซค์เลย เบนซินดีเซล เติมกับ น้ำมันเครื่อง เติมกับหม้อน้ำก็มี ครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละตัวเลย ตัวแรกก็จะเป็น flushing ของมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ก็ราคา soft ๆ195 บาท สารเคลือบ มอเตอร์ไซค์ก็มีเคลือบเครื่องยนต์เครื่องก็จะเงียบลง ก็ราคาเบาๆครับ195 บาท ล้างวาล์วล้างหัวฉีดของเบนซินนะครับแล้วก็ล้างหัวฉีดของดีเซลก็มี รถมีอาการหนักก็มี อาการ soft ๆก็มี ใครที่อยากล้าง i4 ก็เข้ามาได้มาจัดกันได้ครับ รถใครน้ำมันรั่วซึมจัดตัวนี้เลยครับเฉพาะทาง รถใครต้องการเคลือบเครื่องลดการเสียดสีตัวนี้นะครับ Oil Additive ตัวท็อปหน่อยก็ตัวนี้ Ceratec ตัวนี้ 50,000 โล ไม่ต้องเติมอีกครับเติมแค่ 50,000 โลอยู่ได้ยาวๆเลย ตัวนี้ตัวเด็ดของเราขายดี flushing น้ำยาล้างเครื่อง เราจะเติมน้ำมันเครื่องก็ล้างเครื่องสักหน่อยก็ดี ครับผม ตัวนี้ ลูกค้าการันตีได้ผลครับ รถใครที่ หม้อน้ำหายน้ำยาหม้อน้ำหายนะครับไม่ใช่หม้อน้ำหายน้ำยาหม้อน้ำหายตัวนี้เลยครับ รู้เรื่องครับผม ครับใครจะเข้ามาก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับอยู่จอกเรียกวารี33นี่เองขอบคุณมากครับสวัสดีครับ